สวัสดีครับทุกท่านเลยครับ มาเจอกัน โอ้โห <laughs> โหดจริงๆ สำหรับเป๊ป กัวเดียโอล่าแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็เควินเดอบรอย โอ้โห ผมเป็นแฟนลิเวอร์พูลนี่ผมก็นั่งคิดนะทำไมท้ายฤดูกาลมันมักจะมาเก่งแบบนี้ นะครับสำหรับทีมทีมนี้แล้วก็นักฟุตบอลคนนี้นะครับ เค ดี บี เมื่อกี้ถึงขนาดต้องไปนั่งย้อนดู ในสมัยก่อนนะว่า ผมจำได้ผมบรรยายยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกปี สองพันสิบหก สิบเจ็ด อะ เควินเดอบรอยเล่นบอลนี่แบบ คือมีแต่พลังอะเหมือนตอนที่เขาอยู่กับโวล์ฟบวกในบุนเดสลีกาเยอรมันนะพาโวล์ฟบวกเป็นแชมป์นะครับแต่ว่าเล่นบอลได้แบบ อือหือรุนแรงมาก กับการยิงไกลแต่ว่าการเคลื่อนที่การสอดการทำชิ่งโอ้โหหัวสมองเนี่ยผมบอกเลยว่าคนละคนกับปัจจุบันเลยเขาพัฒนาขึ้นมาอย่างก้าวกระโดดโดยเฉพาะการมีโค้ชที่ติว แล้วก็สอนได้ดีมากๆอย่าง โจเซฟเป๊ป กัวเดียโอลาเดอบรอยเลยกลายเป็นนักฟุตบอลที่แบบ จับต้องไม่ได้เลยนะครับเพราะเก่งจริงก็ต้องยอมรับว่าทั้งเป๊ปและคล็อปเองมันก็เหมือนกับเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันในสมัยก่อนครับที่สามารถปั้นดินให้เป็นดาวได้บางคนเป็นดาวอยู่แล้วก็แบบ ทะลุเพดานกาแล็กซี่ไปเลยนะครับคล็อปเนี่ยคุณลองคิดดูว่าเขาปั้นจากเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เนี่ยหมูหมูเลยนักเตะผอมๆคนนึงไม่มีเซนส์ไม่มีอะไรเลยเปิดบอลเท้า วางเท้าดีเท่านั้นแอนดรูโรเบอร์สันมาเน่ซาร่าฟิมิโน่อย่างเงี้ย โหปั้น ดินสู่ดาวได้เยอะมากปั้นนักเตะเกรด C บวกเป็น B บวกได้จาก B เป็น A ได้แบบนี้เขาเก่งจริงนะครับก็ต้องยอมรับนะครับก็คือ เมื่อคืนนี้ วูฟผมก็คิดอยู่แล้วว่าการที่เขาชนะแมนซิตี้ได้และทำคะแนนให้ซิตี้หล่นในสมัยฤดูกาลก่อนๆเนี่ยเป็นเพราะว่าซิตี้มันแพ้อาดามาตาเล่นะครับเจอพลังเบ่งกล้ามของตาเล่เนี่ยก็เรียบร้อยนะครับแต่ตอนนี้วิธีการเล่นของบรูโน่ลาสกับ ยุค นูโน่ซานโต้เนี่ยมันคนละอย่างก็คิดอยู่แล้วว่าไม่น่ารอดแต่ไม่คิดว่าจะถล่มขนาดนี้ นะครับในขณะที่ลีสโอ้โหแดเนียลเจมไปเข้าใส่โควาซิชเจ็บเลยนะครับแล้วแดนเจมของเราที่เคยอยู่กับแมนยูโดนไล่ออกนะครับก็เชลซีไล่ถล่มลีดส์ยูไนเต็ดไปเละเทะ แล้วก็ลูกากูยิงได้ตั้งแต่ตอนตั้งกุนซือเจสซี่มาร์และถ้าใครตามบุนเดสลีกาบุนเดสลีกาจะรู้ว่าเจสซี่มาร์เนี่ยเป็นกุนซือแบบพรสวรรค์เพราะฉะนั้นไม่เหมาะกับทีมที่หนีตกชั้นเขาเหมาะกับทีมที่ระดับกลาง นะครับหนีตกชั้นมันต้องเอาคนที่แบบ แบบดำน้ำเก่งๆอ่ะ นะแบบตกน้ำก็เอาตัวรอดได้แบบนี้ดูแล้วโอ้โหโอกาสลีสตกชั้นมีเพราะเอเวอร์ตันมีคะแนนอีกแล้วถูกไหมครับนะฮะนี่คือผลพรีเมียร์ลีก เมื่อคืนที่ผ่านมาแล้วก็ ยูเว่อาเลกรีนี่จบเลยนะครับ อุตส่าห์เสมอได้สุดท้ายก็ไปแพ้ในช่วงต่อเวลาพิเศษกับอินเตอร์มิลานนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นพรีเมียร์ลีกสี่คู่เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับนั่งดูแล้วโอ้โหมันเข้มข้นมากเลยนะในท้ายฤดูกาลก็แอบกังวลว่าทีมของเราในฤดูกาลหน้าเนี่ยมันต้องใส่สุดนะครับไม่สุดนี่คือคุณเละแน่นอน นะครับแล้วก็ประเด็นเรื่องเฟรงกี้เดยองวันนี้เชื่อว่าคงถามมาทั้งวันเดี๋ยวผมไปทำใน TikTok เรื่องนี้ก็คือเดยองเองเนี่ย เฟรงกี้นะครับไม่ใช่ลูกเดยองนะครับบาร์เซโลนามีสองเดยองนะครับอันนี้ก็คือเด็กเก่าอาแจ็คนั่นแหละครับเด็กของเทนฮากนี่แหละก็คือมันมีผู้สื่อข่าว ระดับที่น่าเชื่อน่าเชื่อถือสูงอย่างโรเมโรไม่ใช่ไม่ใช่ฟาบริโซโรมาโน่นะโรเมโรบอกว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยมีโอกาสจะได้เฟรงกี้เดยองถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยืนยันว่าเทนฮากได้บอกบอร์ดบริหารแล้วว่าเขาต้องการเด็กเก่าคนนี้เขากลับมานะครับก็ถือว่าก็เป็น คล้ายๆเอาจริงๆนะตั้งแต่แมนยูเสียไมเคิลคาริกไปก็ไม่มีนักเตะมันสมองเยอะๆดีๆอย่างนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นหนึ่งในทางแก้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมกำลังจะบอกในช่องของเรานะครับว่าต่อไปนี้คุณไปพูดต่อได้เลยนะครับเราต้องเลิกพูดถึงดิแคนไรส์ครับเพราะดูทรงแล้วเนี่ย ดิแคนไรส์ราคาแพงมากๆแมนยูคงไม่มีปัญญาแน่ๆซื้อตัวเดียวอย่างดาวินนูเยสก็จบแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นดิแคนไรส์คงไม่ใช่เป้าหมายของเราอีกแล้วก็ต้องมาพูดถึงพวกกองกลางอย่าง ไนเจลเดยองนะครับหรือว่าคนอื่นๆที่ กำลังจะหมดสัญญานะครับนั่นเองนะฮะทำไมไม่เข้าใจทำไมโรนัลโดกับบรูโน่ไม่แนะนำรูเบนเนเวสก็ไม่รู้นะครับอ่ะ นั่นคือ wrap up ข่าวใหญ่ในวันนี้เลยนะครับวันนี้ไม่ได้เข้า Sport Corner พอดีไปทำธุระมานะครับเอ่อเมื่อวานนี้ตั้งเดี๋ยวให้เจ้าไปขึ้นตอนนี้พยายามจะขึ้นข้อความทยอยให้คนดูได้ ได้ดูไปด้วยแล้วก็อ่านข้อความของเพื่อนๆที่แสดงความคิดเห็นวันหนึ่งเกือบร้อยข้อความบางวันก็ สองสามร้อย บางวันก็ห้าร้อยก็พยายามคัดข้อความเด่นๆมาเล่าสู่กันฟังมา feedback คุณผู้ชมแล้วกันส่วนข้อความเกรียนๆก็ ก็ไม่ต้องไปขึ้นมันเข้าใจไหมบอบไบรท์ <laughs> ก็คือข้อว่าเมื่อวานก็ถามคุณผู้ชมไปหลายเรื่องนะครับเรื่องเอ่อผมจะเปิด section ใหม่นะครับเป็น section อยากให้ความรู้เกี่ยวกับ มนุษย์พ่อมนุษย์แม่เดี๋ยวเชิญภรรยาของผมซึ่งเป็นผู้ประกาศข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ยมาทำมนุษย์แม่หลายคนก็บอกว่าเดี๋ยวจะติดตามแน่นอนบางคนบอกว่าดีเลยครับคุณป๊อปคุณขวัญ มานำเสนอน่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆมากๆนะครับแล้วก็มีคนแนะนำการแก้วิธี เอ่อเรื่องของโรคภูมิแพ้ด้วยอะไรแบบนี้เพราะเราเชื่อว่าคนที่ดูเราอยู่ก็มีคนที่มีลูกหลายคนนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำกันนะครับในวันอาทิตย์นะฮะเดี๋ยวดูว่าจะเริ่มได้อาทิตย์ไหนนะขอบคุณข้อความบางคนก็บอกว่าเดี๋ยวทำ section ช่องอื่นไปเลยไหมคือตอนนี้ เอาแค่ YouTube กับ TikTok แล้วก็ Facebook เนี่ยเอาจริงๆคือผมแน่นมากนะครับคือถ้าไปเปิดช่องใหม่ทีเนี่ยอาจจะต้องเป็นสัก สักไปปลายปีแบบนี้ผมถึงจะมีเวลามากว่างมากคือไม่นั้นเนี่ยช่องป๊อปวีระพลมันจะ มันจะไม่ได้มาทุกวันแบบนี้ไงเพราะฉะนั้นก็อาจจะแยกเป็น playlist นะครับคุณผู้ชมครับก็คือผมตั้งใจนะครับก็คือนอกเหนือจากฟุตบอลเนี่ยผมจะทำเรื่อง เรื่องลูกและเรื่องอาหารด้วยเพราะผมถนัดเรื่องอาหารมากนะครับผมกิน street food บ่อยมากก็จะทำเป็น playlist แบบนี้แล้วกันนึกออกไหม playlist อ่ะเจ้าใบลองขึ้นมาดูซิจริงๆเจ้าใบก็มีทำ playlist ไว้ให้แล้วนะครับว่า ถ้าเป็นข่าวเชลซีข่าวแมนซิตี้ข่าวแมนยูข่าวเรอัลมาดริดจริงๆมันเป็น playlist ถ้าใครคือเข้าไปแล้วกดอ่าลองเข้าไปที่ช่องเรานะครับแล้วกดวิดีโอได้เลยครับแล้วเราก็เลือกอยากอยากดูคลิปไหนก็ลองเลือกได้นะครับเราก็จะแยก section เป็น playlist อีกว่าอันนี้เป็นเรื่องของมนุษย์พ่อมนุษย์แม่อีก section หนึ่งจะเป็นเรื่องของอาหารที่ผมไปเจอมาแบบนี้นะฮะจะทำเพราะว่าจริงๆช่องป๊อป วีระพลเนี่ยก็ไม่อยากจะคุยเรื่องฟุตบอลอย่างเดียวก็แน่นอนบอลนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องอื่นๆที่ผมจริงๆผมมีความรู้เรื่องตลาดหุ้นอีกนะครับ นะฮะถ้าใครอยากจะรู้ก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับอยากจะคุยเรื่องอื่นนอกเหนือจากเรื่องเรื่องลูกหนังแต่ลูกหนังเป็นหลักแน่นอนสัญญาแบบนี้นะครับอ่ะเราไปลุยกันเลยครับวันนี้เราชื่นมื่นนะครับ เพราะว่าเราได้แชมป์ เอ่อหลายคนอาจจะหัวเราะเยาะนะครับอ่ะไบร์ทขึ้นมานี่พี่มีโพสต์ไว้ใน Facebook ของเราเออตอนนี้ community เรา เอ่อภาพนิ่งแล้วก็เรื่องของข้อความข่าวเนี่ยเราขึ้นทุกวันต้องขอบคุณเพจของติดสอยห้อยบอลพี่ติ๊บเป็นแฟนพันธุ์แท้แมนยูไนเต็ดแต่ก็มีข่าวหลายสโมสรเข้ามาให้เราได้ติดตามขอบคุณมากเลยข่าวนี้น่าเชื่อถือมากพวกแกเป็นคนแปลภาษาอังกฤษได้เนียนมากๆเอามาจากข่าวต่างประเทศนะครับก็ ผมได้โพสต์ข้อความ Facebook ยินดีกับ FA YOUTH CUP ของเราไปเป็นที่เรียบร้อยบางคนเข้ามาหัวเราะเยาะเฉยเลยครับบอกว่าโอ้โหนี่มันแบบ ต้องถึงขนาดว่าดีใจกับการที่เด็ก ยู สิบแปด ได้แชมป์โอ้โหคุณไม่เคยเห็นเด็กในวันนี้แล้วมันคืออนาคตของชาติเหรอครับเนี่ย คุณไม่รู้เลยครับว่าคุณไปอยู่หลืบไหนมาครับว่า Class of ไนน์ตี้ทู แลนกิกส์ แกรี่ เนวิล เบคแคม สโก ฟิล เนวิล แกรี่ อ่า นิกกี้บัต ไอ้พวกเนี้ย มันมาจากเด็กบอลเด็กทั้งนั้นโอ้โหก่อนคุณจะเป็นเชฟคุณไม่เคยเป็นกุ๊กมาก่อนแล้วครับก่อนคุณจะเป็นโปรดิวเซอร์คุณไม่เคยเป็น co-pro มาก่อนแล้วครับ ถูกไหมครับก่อนคุณจะเป็น เอ่อ พันตำรวจเอกพลตำรวจก่อนก่อนคุณจะเป็นพลเอกคุณไม่เป็นพันเอกมาก่อนนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องให้ความสำคัญกับมันนะครับวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องนี้และย้อนกลับไปในปีที่เราเป็นแชมป์ปี สองพันสิบเอ็ด ด้วยพวกผมบรรยายที่ เอ็ม ยู ที วี นะครับเราไปฉลองกันนะครับในคลิปวันนี้ทั้งหมดครับ วันพรุ่งนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับที่สปอนเซอร์ของเรานะครับจะเอา ที่ตรวจ เอ ที เค มาจัดจำหน่ายให้กับคุณผู้ชมในราคาที่โคตรถูกเลยนะครับผมยังคงย้ำว่าณตอนนี้เราไปซื้อตามท้องตลาดเนี่ยแปดสิบห้าบาท เจ็ดสิบห้าบาทหรือว่าถ้ายี่ห้อแบบดังๆนิดนึงที่เขาอัพราคาก็หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับตอนนี้เนี่ยผมเอาของดีคุณภาพนะครับมาจัดจำหน่ายให้คุณผู้ชมในราคาที่ดัมที่ถูกที่สุด คือสั่งมาเยอะและเจ้านี้ของเราเนี่ย เป็นหนึ่งในซัพพลายเออร์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับพรุ่งนี้เราจะเอามาเปิดให้คุณผู้ชมได้สั่งจองและเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ตามคลิปเราให้ทันนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับพวกของมันถูกมากเหมือนคลองถมแต่คุณภาพผมการันตีได้เลยนะครับแล้วก็ซัพพลายเออร์ของเราเนี่ยบอกเลยว่า เป็นคนคุณภาพเป็นคน businessman เพราะฉะนั้นการันตีได้เลยนะครับ พรุ่งนี้เปิดคลิปของเราและคอมเมนต์จองให้ทัน มีวิธีการสั่งซื้อยังไง เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาบอกนะครับอ่ะขอบคุณสปอนเซอร์ของเราไว้ณที่นี้ด้วย ใครอยากจะลงสปอนเซอร์เพิ่มเติม วันนี้ TikTok ลงมาอีกสองเจ้านะครับ ใครอยาก ติดต่อทั้ง YouTube TikTok Facebook โทรเข้ามาได้ที่เบอร์นี้ หรือว่า ไลน์ ที่เบอร์นี้เลยขอบคุณมากครับ อ่ะ ไปลุยกันเลยครับ โอ้โห ดีใจนะครับ เด็กของเราทำได้นะครับ ก็คือเข้าชิงกับ Nottingham Forest แม้ว่าจริงๆ Forest เนี่ยจะเป็นการชิงครั้งแรก แมนยูเนี่ยแชมป์สิบสมัยนะครับ ก็เราก็ค่อนข้างได้ได้ได้เปรียบค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าเรามีนักเตะที่ขึ้นชุดใหญ่ไปแล้วอย่างอาริอันโด กานาโชนะครับ หลายคนถามว่ากานาโชมันเก่งไงครับพี่ กานาโชเป็นนักเตะสเปนอาร์เจนไตน์นะครับ คือเขาเกิดที่สเปนนะครับ แต่ว่าแม่ของเขาเนี่ยเป็นคนอาร์เจนตินา เพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีสายเลือดอาร์เจนไตน์ เขาเล่นทีมชาติตอนแรกเนี่ยเล่นให้กับกระทิงดุก่อน ก่อนที่จะมีชุด เอ่อต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเนี่ยเรียกเขาไปติดทีมชาติอาร์เจนตินา เพราะฉะนั้นตอนนี้เขาสามารถเลือกได้ทั้งสองชาติทั้งสเปนและอาร์เจนตินานะครับ ก็เป็นนักเตะละตินอเมริกาบวกสเปน เพราะฉะนั้นเนี่ย วิธีการเล่นก็จะมีความแพรวๆ อายุ สิบเจ็ด ปีสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ เมื่อคืนถอดเสื้อออกมานะครับ ก็เห็นว่าเออยังผอมไปแต่ว่ามันมีเวลา ที่จะฟิตเนสอีกเยอะนะครับ ต้องพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปก่อนว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ มันแฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยได้แสดงออกด้วยความ เก็บกด แสดงออกบ่งบอกอะไรหลายอย่าง กับความอึดอัดใจในการเชียร์ฟุตบอลในซีซั่นนี้อย่างแท้จริงนะครับ เราย้อนกลับไปตั้งแต่คนดูเริ่มเข้าสนามครับคุณผู้ชมครับ ลองดูภาพนะฮะ แฟนบอลเนี่ยก่อตัวก่อตัวเป็นม็อบเลย รวมตัวกันนะครับ ตั้งแต่หน้าสนามโอลด์ทราฟอร์ดจนชนิดที่แบบแบบว่า เฮ้ย บรรยากาศแบบนี้เนี่ยมันคือวัน match day นะครับ วัน match day ของชุดใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นเจอคริสตัลพาเลซเจอกับวัตฟอร์ด เจอกับเชลซี เจอลิเวอร์พูล เจออาร์เซนอล บรรยากาศมันคือแบบนี้คือหน้า Theatre of Dreams เนี่ยมันจะเต็มไปด้วยผู้คน นะครับ ถ้าใครเคยไปโอลด์ทราฟอร์ดมาก่อนเนี่ยต้องทราบว่า ในเมืองแมนเชสเตอร์เนี่ยจริงๆแล้วมันค่อนข้างเงียบนะครับ ถ้าไม่ใช่วันศุกร์ วันเสาร์นะครับ เมืองจะเงียบมาก สี่โมงเย็น ห้าโมงเย็น ถ้าเป็นหน้าหนาวนี่คือมัน โอ้เรียกว่าเงียบมากแล้วก็มืดมากนะครับ มันมืดเร็วนะครับ คุณผู้ชมลองจะจินตนาการว่าประเทศไทยนะครับ ตอนบ่ายสามบ่ายสี่เนี่ยแดดร้อนมากเลยใช่ไหมครับ ถึงแม้วันนั้นจะเป็นวันฝนตก แต่มันก็จะไม่มืดถูกไหมครับ แต่ถ้าเป็นประเทศอังกฤษนะครับ สี่โมงเย็นเนี่ยมืดเหมือนสองทุ่มบ้านเราเลยนะครับ เจ้าไบร์ทเคยไปโอลด์แทรฟฟอร์ดครับผม ใครเคยไปโอลด์แทรฟฟอร์ดก็น่าจะน่าจะเข้าใจว่ามันมืดมากแล้ว แล้วระหว่างทางเนี่ยมันมีแต่ป่านะครับ มันก็จะมี เอ่อ ในตัวเมืองนั่นแหละ แมนเชสเตอร์มันก็เจริญ แต่ว่าหมายถึงว่าไอ้ระหว่างทางมอเตอร์เวย์โอ้โห มันจะมีแต่ป่าแล้วมันจะมืดมากนะ มืดเร็ว เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเต็มไปด้วยความ เอ เอาจริงๆประเทศมันอยู่แล้วค่อนข้างเศร้าหมองนะถ้าเราคุณกิจกรรมน้อยมันจะกินหมูกระทะได้ไงมันหนาวจะตายถูกไหมฮะเราของเรานี่แบบ outdoor ทั้งนั้นเลยไปพัทยาเจอ beach เจอมันอยากเที่ยวจะตายแต่อากาศมันหนาวมากนะครับแล้วก็แมนเชสเตอร์กับเมืองลิเวอร์พูลเนี่ยมันมีทีเด็ดคือลมมันแรง นะครับคุณเจอสี่องศานะครับแต่ความเป็นจริงคือ feel like ฮะ อากาศมันจะมี feel like ก็คือแบบติดลบสี่อะไรเงี้ยโคตรหนาวเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยแฟนบอลนะครับถ้าไม่ใช่มีมี match day เนี่ยมันจะหายไปไหนหมดก็ไม่รู้นะครับในแมนเชสเตอร์โล่งเป็นป่าช้าเลยนะครับคุณไปเดินในโอลด์แทรฟฟอร์ดได้เลยครับผม ผมพูดตรงๆนะครับผมเคยไปเดินโอลด์แทรฟฟอร์ดตอนสี่ทุ่มตรง เจอคนขายบริการนะครับ การ์ดมานั่งไล่แล้วผมก็ไปยืนถ่ายรูปหน้าโอลด์แทรฟฟอร์ดผมวันนั้นผมนอน hotel ฟุตบอลของแกรี่เนวิลผมก็ไปยืนถ่ายรูปเอ้ยสี่ทุ่มไม่ห้าทุ่มหรือไม่เที่ยงคืนเลยเว้ยเออการ์ดมันก็ไล่ผมนึกว่าผมจะมาซื้อบริการนะครับคือมันมืดอ่ะมันไม่ค่อยมีคนอันนี้เราก็เล่าประสบการณ์จริงให้คุณผู้ชมได้ฟังแต่วันนี้ครับมันเป็นบอลเด็กคนหลายคนค่อนข้างแปลกใจว่าโอ้โหแฟนบอลมาสนามเยอะมาก เราไม่ได้เข้าชิงมานานขนาดนี้เลยใช่ไหมเนี่ยก็ไม่ใช่เพราะทุกการที่เราเราก็เข้าชิงฟุตบอล เอ่อยูโรปาลีกแต่มันออกไปเล่นต่างประเทศไงอันนี้คือชิงในสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดฮะโอ้โหคนดูเลยมาเยอะมากแล้วมันน่าเหลือเชื่อว่าคนดูมากว่า หกหมื่นเจ็ดพัน คนนะครับ หกหมื่นเจ็ดพัน บวกบวก หกเจ็ดสี่สองเก้า คนดูโคตรเยอะเลยครับผมจำได้ย้อนกลับไปในวันที่ผมบรรยาย เอ็ม ยู ที วี ปี สองพันสิบเอ็ด วันนั้นเราชิงกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด นะครับคนดูประมาณไม่เยอะครับประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับคือมันจะมีโล่งเยอะมากคือมันเป็นเรื่องธรรมดาของบอลเด็กเพราะว่าสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดมันใหญ่มาก โอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยมันใหญ่ที่สุดในประเทศอังกฤษ เจ็ดหมื่นแปดพัน คนนะครับใหญ่มากนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็คือผมไม่แน่ใจตอนนี้สเปอร์เท่าไหร่อาร์เซนอลก่อนนั้นเนี่ยเป็นสนามที่สองในอังกฤษแต่ตอนนี้น่าจะสเปอร์เจอสเปอร์แซงลิเวอร์พูลก็เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับถ้าเราไม่นับเวมบลีย์นะครับหมายถึงสโมสรฟุตบอลเวมบลีย์มันคือสนามแห่งชาตินะครับโอลด์แทรฟฟอร์ดมันใหญ่มากมัน เจ็ดหมื่นแปดพัน คนมันเกือบ แปดหมื่น ที่นั่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบอลเด็กมันก็จะหลงเหลงแต่นี่แบบเฮ้ยคนดูสนามเยอะมาก นะครับแล้วทุกครั้งในการที่กำลังเล่นแล้วเมื่อวานเนี่ยไบรอัน ร็อบสันไปดูเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันไปดูดาวิดเดเคอาไปดูมีทีมชุดใหญ่ของแมนยูไปให้กำลังใจรุ่นน้องพวกพวกนี้มันให้กำลังใจกันอยู่แล้วมันก็เห็นเด็กๆใน academy อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ย คนดูโคตรเยอะเลยครับโอ้โหแล้วแบบส่งเสียงเชียร์กันร้องเพลงกันแบบเฮ้ยนี่แหละแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่พูดยังขนลุกอยู่เลยนะครับโอ้มันบรรยากาศมันอินมากอ่ะ พูดไปแล้วก็มีความสุขนะฮะคือแบบนี่แหละสโมสรที่เรารัก นะครับคือเออเราอย่าไปแบ่งแยกว่ามันคือชุด ยู สิบแปด ชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ชุดหญิงชุดชายมันคือสโมสรที่เรารักใช่หรือไม่นะครับมันคือตาโลโก้ที่เราแบบมีความรู้สึกว่าเออเราผูกพันนะ เราดูเห็นมันมามันก็เห็นเหมือนกับลูกหลานอะเราเห็นทีวีธนินใช่ไหมฮะเราเห็นทีวี เอ่อตอนนี้เราก็แน่นอนก็จะต้องเห็นไอ้พวกซัมซุงอะไรอย่างเงี้ยคือเราเห็นมานานมันก็เคย เกิดความผูกพันคุณเคยไหมย้ายบ้าน คุณอยู่มา ยี่สิบห้า ปี สามสิบ ปี ย้ายบ้าน แต่คุณมีความรู้สึกว่าถ้าคุณไปย่านนั้นน่ะ มันก็ยังคงเป็นบ้านคุณอยู่ เพราะมันคือความผูกพันนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็เลยมีความสุขว่า เออ เด็กมันได้แชมป์ว่ะ นะครับ มันดีใจนะฮะ อ่า ก็ เอ่อ ไอ้พูดลูกเกมนิดนึงนะครับ หลายคนเห็นข้อความถามผมมาใน Facebook ว่า พี่ป๊อปครับ มีใครที่ผ่านบ้าง อ่ะ แน่นอนตอนนี้กานาโชเป็นสตาร์ของทีมชุดนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเขามีความแข็งแรง มีความจัดจ้าน มีจังหวะสับขาหลอก แต่ผมชอบแม็กนิวอีกคนนึงนะ หมายเลขเก้า ข้างหน้า สไตล์คล้ายๆเวนรูนี่ บวกแดนนี่อิงส์นะครับ มีการสับขาหลอก มีแพรวพราว เก็บบอลได้ ตัวใช้ได้นะครับ แต่กานาโชมันสูงนะ มัน หนึ่งร้อยแปดสิบ เลยนะครับ แล้วก็จะมีไอ้เจ้า เอ่อ ลิสเบนเน็ตอีกคนหนึ่งที่โหม่งประตูตีเสมอเนี่ย ไอ้ตีโหม่งประตูขึ้นนำเนี่ย ใช้ได้เลยนะ แบ็กซ้ายกับแบ็กขวาแมนยูชุดเด็กนี่เก่งทีเดียวนะครับ คือพวกเนี้ย ถ้าคุณ ถ้าคุณดูบอลระยะเวลาสั้นๆ คุณจะมีความรู้สึกคุณชอบสตาร์ครับ คุณชอบซุปเปอร์สตาร์ คุณจะไปชอบแบบพวก เอ่อ พวกฮาคิมี่อะไรแบบเนี้ย คุณจะไปชอบแบบพวกแบ็กซ้ายอย่างเบนชีเวลอะไรแบบไปซื้ออารอนเครสเวลมาสิ กองกลางไปซื้อไปซื้อเดคันไรท์มาที่อะไรเงี้ย แต่ถ้าคุณดูบอลเป็นนานๆนะครับ คุณจะอินกับบอลเด็กครับ ผมบอกได้เลยฮะ รายชื่อที่อยู่ในมือผมนะฮะ ณ ตอนนี้นะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ยนะครับ มันมีเด็กๆที่เก่งมากมายคุณเชื่อไหม ผมบรรยายเกมนะเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ มันมีอย่าง อ่า ลาเวลมอริสัน ไอเนี่ย คือเสียคนที่ว่ามันเคยติด คือเขาเคยติดคุกติดตารางมาก่อน ไม่ได้หมายความว่าคนคนติดคุกไม่ดีนะครับ แต่หมายถึงว่ามันไม่ค่อยเอาอ่าว มันขี้เมา มันชอบไปทำร้ายคนอื่นนะครับ คือมันมีพฤติกรรมเป็นอันธพาลนะนะจริงๆมันเก่งมากนะครับ มีวิลคีน วิลคีนนี่คือพี่ชายแท้ๆของไมเคิลคีนนะครับ ซึ่งมันแจ้งเกิดไม่ได้ ไมเคิลคีนถือว่าแจ้งเกิดได้ครับ ไปเก่งกับเบอร์ลี่นะครับ แล้วก็เอเวอร์ตันซื้อมา สามสิบ ล้านปอนด์ แม้ว่าฤดูกาลนี้จะฟอร์มตกก็ตามทีนะครับ มีอย่างไลอันทันเนอร์คลิฟ ถ้าใครจำไม่ได้ ไลอันทันเนอร์คลิฟเนี่ยนะครับ สไตล์บอลคล้ายๆทอมเคเวอรี่นะครับ มีทอมโทปแบบเนี้ยนะครับ ก็ถือว่าโกไปแซมจอห์นสตันอ่ะ โก เอ่อ ล่าสุดที่ผมดูพรีเมียร์ลีกก็คือโกของไอเวสต์บรอมวิชอัลเบียนหัวเจนเกียนอ่ะ ก่อนหน้านี้ติดทีมชาติด้วยนะ นะครับ ก็ถือว่า เฮ้ย เด็กมันสามารถขึ้นมาสู่ชุดใหญ่ได้พอสมควรนะครับ แล้วมันก็กระจัดกระจายไปใช่ไหมครับ อ่ะ แน่นอนสองคนที่ดังที่สุดก็คือลินการ์ดกับ เอ่อ ปอป็อกบาใช่ไหมครับ ป็อกบาวันนั้นนะผมบรรยายมีแมตช์หนึ่งโดนไล่ออกด้วยนะครับ ยิงจุดโทษยิงยักโดนไล่ออกไปนะครับ ตอนนั้นเนี่ยผมจำได้แมนยูเจอลิเวอร์พูลด้วยนะครับ น่าจะเป็นรอบแปดทีมสุดท้าย เอ่อ ปีกซ้ายของเราคือเจสซี่ลินการ์ด ปีกซ้ายของลิเวอร์พูลคือใครไหมฮะ ราฮีมสเตอร์ลิงครับ จนทุกวันนี้โอ้มันไปนู่นแล้วนะฮะ ก็ทำให้ชุดเนี่ยครับสร้างความสุขให้กับปีศาจแดง แต่ว่าถ้าเอารูปเกมจริงๆเนี่ย เราโดนตีเสมอ เอ่อ โกของเราก็คือราเด็กวิเทค โกเช็คเนี่ยพลาดนะครับ รับบอลหลุดแล้ว ดับเบิลยู ที เค อาร์ น่าโกรธด้วยนะครับ แบบพลาดได้ไงอะไรเงี้ย ให้กำลังใจน้องมันเป็นตำแหน่งเดียวกันนะครับ ทีเนี้ยลูกที่สองถือว่าเราโชคดีนะครับ ด้วยความที่บอลอายุน้อยมันยังไม่มี วี เอ อาร์ นะครับ กาทาโชเนี่ยตัดบอลได้แล้วโดนเสียบนอกกรอบเขตโทษนะครับ แต่ว่าโชคดีว่าผู้ตัดสินให้จุดโทษ ซึ่งก็อาจจะไม่ค่อยแฟร์กับฟอเรสต์เท่าไหร่ กานาโชลุกขึ้นมายิงประตูเองนะครับ นำ สองหนึ่ง แล้วทำท่า ซูสของคริสเตียโนโรนัลโดก็ชัดเจนว่า ซี อาร์ เซเว่น เป็นแรงบันดาลใจให้กับบรรดาเด็กๆทุกเพศทุกวัยได้จริงๆนะอันนี้ก็ต้องยอมรับหลังจากนั้นการ์นาโชมายิงประตูสามประตูต่อหนึ่งนะครับก็ทำให้ตอนนี้ครับนอกเหนือจาก Class of เก้าสิบสอง ของ Beckham Gary Neville Ryan Giggs เรามี Class of เอ่อ สองพันสิบเอ็ด เรามี Class of สองพันยี่สิบสอง แล้วนะครับก็คือ สองพันยี่สิบสอง นะฮะพูดแล้วก็มีความสุขนะครับแฟนบอลก็ดูหน้าตามีความสุขมากในสนามฟุตบอลนะครับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันก็ยิ้มเอออย่างน้อยๆมันก็มีอะไรให้มันปลอบประโลมใจหน่อยวะนะฮะเออคือแชมป์หญ้าสวยปีนี้ยังเสียท่าให้กับสเปอร์เลยนะครับอย่างน้อยเราก็เป็นแชมป์ FA Youth Cup นะครับมีความสุขเหมือนกันนะครับเด็กๆทำได้และเด็กชุดนี้ครับฝากเทนฮากเลยนะครับไปดูแลมันดีๆเพราะเลือดมันเป็นเลือดยูไนเต็ดพวกนี้นะครับถ้ามันเกิดมาจากที่ ยู สิบแปด ยู ยี่สิบ ยู ยี่สิบเอ็ด แล้ว มันเล่น reserve team พวกนี้ มันรักสโมสรครับมันพร้อมตายไปกับสโมสรมันวิ่งเต็มที่เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปซื้อ star มาทั้งหมดมันจะไม่มีประโยชน์นะครับปั้นเด็กพวกนี้เนี่ยครับ list อยู่ในมือเต็มเลยเก่งๆนั่นเลยแบ็คซ้ายแบ็คขวาไปเอามันมาเลยนะครับแล้วก็ถอดพวกไร้ใจออกไปเราจะกลับมาเป็นแมนยูไนเต็ดทีมเดิมนั่นเองนะครับอ่ะประมาณนี้ฮะคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับแล้วก็พรุ่งนี้อย่าลืมนะครับ ตั้งเวลาปลุกเอาไว้เลยนะครับประมาณสักทุ่มหนึ่งนะฮะเราจะ on air คลิปนะครับแล้วเราก็จะเอา เอ ที เค ของถูกมาขายแต่ว่าก็ในราคาที่ถูกมากๆตามตลาดไม่มีนะครับเป็นซัพพลายเออร์เจ้าใหญ่เอามาฝากขายเราเป็นสปอนเซอร์ของเราช่องป๊อป วีระพล นะครับจองก่อนได้ก่อนนะครับผมไม่มั่นใจว่ามีจำนวนเท่าไหร่แต่ว่าพรุ่งนี้เรามาคุยกันสวัสดีครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ